โอ้เอาอีกหน่อยนะเทอีกนะโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
เอ้า
เอาแก้วแตก
ทำไมเป็นงั้นพี่
เออ โอ้มามามีเยอะมีเยอะ วิอะไรเนี่ย อีใช่เหรอ
เอ้า
โอ้ พี่ไอ้บูไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ อันนั้นระดับ
นะ
ปอบ
<laughs> แต่ว่าเราเราไถนาอยู่เลย นี่ ตับมันต้องสดเอา โอ้ตับ อืม สดเอาเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพอครับผมเอียบแสบครับวันนี้จัดจุ มากินจุได้พี่น้องได้กินจุกันน้องเคย จัดจุตอนรับคนกรุงเทพพี่น้อง เป็นคนที่ไหนนะ
คนทับตูมเสเรนแบบ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนกรุงเทพเหรอ อี
ไม่ใช่มี
ไม่ใช่ท่าตูมกรุงเทพ เป็นคนเยาวราชนี่
<laughs>
ไม่ได้เป็นคนเยาวราชนี่
อีไม่ใช่หรอก
อีไม่ใช่นะเอาเป็นคนท่าตูมครับไม่ใช่คนเยาวราชนะนึกว่าเป็นคนกรุงเทพ เป็นคนพื้นเพเนี่ยไม่ใช่คนที่นี่นะ
รอหัน
<laughs> เอาพี่น้องว่าหยอกหยอกหัวหัวมวนมวนได้เนื้อสันในมาครับ เมืองสันในพี่น้องโอ้เนื้อสันแม่ เนื้อยังสวย สันในมาแล้วก็ตับสามสิบกีบแล้วก็คะน้าเมื่อกี้ชิมแจวไปแล้วนะครับ ซอยชิมแจวครับหน่องคนไปแล้ว มามาแก่ข้าวเขา
อ๋อครับพี่
โอ้ เทไปแล้วนะโอ้เอาอีกหน่อยนะเทอีกนะโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
เอ้า
เอาแก้วแตก
ทำไมเป็นงั้นพี่
เออ โอ้มามามีเยอะมีเยอะ วิอะไรเนี่ย อีใช่เหรอ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็บอกแล้วว่าเป็นคนกรุงเทพ ขออนุญาตครับอู้เทไว้นานหรือเปล่า
อ๋อ ป๊อก ป๊อก ตอนเราป๊อก
อืม
เออ
เออใช่ปอก
อืม มีมีเขาเรียกอะไรนะ
อืม ซาซอ
ไม่ไม่เขาเขาเรียกว่าเอ่อ ตากล้องไปป๊อกโอ้ป๊อกแจกเลยนะ
ป๊อกหนักไปหน่อย
โอ้ครับ
ขออนุญาตครับ
มามามาแล้ว เรามาจัดเลย โอ้แก้วเป๊ก
อ่า อ่าฮะ
แก้วเป๊ก แตกแล้ววะ เมืองพี่น้องได้ไปตับมา โอ้ ให้น้อง น้องเคยคือจิบ่คือพี่ไอ้ายคือบ่อ้าว ให้น้องเคย นี่คือพี่ไอ้ายบ่ล่ะ พี่ไอ้ายเป็นคำใหญ่เด้
โอ้ สู้ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม สู้ พี่ไอ้บูไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ อันนั้นระดับ
นะ
ปอบ
<laughs> แต่ว่าเราเราไถนาอยู่เลย นี่ ตับมันต้องสดเอา โอ้ตับ อืม สดเอาเลย อืม
หมูเด้อบองโป้นสอนของครูเด้อแบบ
อืม
อืม
จุงกระ
จุงกะแบบ
อืม ตับยังกรอบ โอ้ เขาทาเขาทา เอาอีก แล้วหน้ากับตับดิ เอา โอ้ตับยังกรอบอ่ะ ตับมันสดพี่น้อง
อืม
อืมอันนี้ไม่เข้าท่า อืม
อืม
ขนาดเมื่อกี้ เอาไหม โอ้คือเป็นสันๆนะที่จะบอกนะ
อ
แตกๆนี่ละ
ืม
เอา ตับกับคันนา เออตาก็สามสิบกีบ เดี๋ยววางไว้ตากล่องมือแขนกัน มือมือมันสั่นพี่น้องขออนุญาตเด้อโอ้ยคนแพงกับสั่น ขออนุญาตนะครับกินของแบบนี้มันก็ต้องมีตัดข้าวเนาะเรียกน้ำย่อยขออนุญาตนะครับผม อืม
พี่กินได้ผมก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหม
<laughs>
อืม
มีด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 โอ้ย มันต้องหั่นเองฮะ มันจะได้แบบพอดีคำเจ้าของครับพี่น้อง
อืม
เอาแบบลุงบูไม่ได้หรอก ขาโหด
อืม อืม
เออแบบยกซดนี่มันเข้ามากเลยพี่ แบบตับ
ก็เรียนไหมเจ้า
อืม
เดี๋ยว จะตับไป อู้แต่ตับกรอบมากเลยนะ
อืมอร่อย
ตับมันสดพี่น้องตับสดมันก็สิกรอบแล้วก็มันก็หวาน มัน หั่นบ่ขาดได้เนี่ย ตับก็สิกรอบกรอบหวานหวาน คุยโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน่อย
เออเกือบลืมแล้วเนี่ย
อืม อืม ไปตับอีก
อื้อหือ โอ้ย
จากการด้านลุงกัน อืม
โอ้โหพี่ ผมว่ายังใหญ่อยู่นะเนี่ย
มาแล้ว
<coughs>
เต็มปากเป็นคำ สดเลย
โอ้มีดนี่ แม่บ้านรับใช่ไหมเนี่ย
อืม มีเย็นผัว
<laughs> แล้วผัวรับไม่ใช่อย่างนี้หรอ
อืม เดี๋ยวสดเลย
โอ้ยพี่น้องบ้านน้องครูเอ้ยดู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 
เออพูด เดี๋ยวพูดภาษาบ้านดิบอกมากินด้วยกัน
อืม อืม หมูเด้อบาทบองโปนสนองครูบาท
ตับหวาน
อืมตับบ้านบาน แปม อืม
แบบนี้ตับอ่ะ
นั่นครั้งบาท
เนื้อสัน ตับ เอาตับใส่กันเนื้อ ตับใส่เนื้อ เอาแล้วก็คะน้า มันเข้านะเพราะเราเราตักสดเอา เออพี่บอง ใช่ไหม
บองปูน
บองปะโอนบองปะโอน
เออ
แซ่บๆ อืม
จะงานเนื้อบาทจะงานงานครั้งบาทอะ
อืม
ต้นหอม อันนี้คนไม่มีฟันก็กินได้นะมัน
มันไม่เหนียว
เนื้อมันไม่เหนียว ขนาดปีนี้ไปถอนมาสองซี่ยังกินได้เลยพี่น้อง
หืม
ฟันกรามถอน
นะ
ให้หนูถอนให้
ที่แรกเขาบอกว่าฟันพุดไปถอนออกมาแล้วมันไม่ใช่ไหม
เป็นฟันพญานาคนะ
นี่เขาไม่ต้องเราก็ต้องไปซ้ำเลยแต่เนี้ย
ไม่ ฟันคุด ที่เล่นมุกไปเมื่อกี้ไม่รับเลยนะ ฟันพญานาคอ่ะ
มันไม่ใช่นะ ตากล้อง
เอาไม่ใช่ของกรุงเทพเนี่ย
ไม่ใช่ผม
ฮะ
คนท่าตูม
อะไร
เออ
สัตว์ตัวไม่ได้ทำเนียมแบบนี้
อี
อืม
แบบนี้แหละ
นะ
เออ
เห็นมีคนเขาบอกเขาคนเยาวราชทำไมสำเนียงแบบเนี้ย
เยาวราชที่ไหน
ไม่มีคนเคยดูในโทรศัพท์อ่ะ
เออนั่นคนเยาวราชเออ
เออเขาบอกเขาคนเยาวราชทำไมสำเนียงแบบเนี้ย
เออ เชื้อชายจีนนั่นน่ะ
ใช่ไหม
อืมสอกกระเซง
ใช่ไหมบัดกระเชง <laughs> อะไรพุ่งเมื่อกี้
อืม
บัดกระเชง
อืม
ใช่ไหม
สอกกระเซง
ก็ ไม่แล้วก็ออกสำเนียงแบบไหนบัดกระเชงอ่ะ
โอ้บ้านมีเมียอยู่บ้านกระแสง
ได้
เออที่ก็พูดอย่างนั้นเขาเขาเป็นคนโคราชนั่นแหละนั่น
ใช่ไหม ไม่ใช่คน
อืม
เยาวราชอ่ะ
อืมไม่ใช่หรอก เราเรือเขาไม่ค่อยมีหรอกคนนั้น
อืม
ลูกโดด โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องแล้วขออนุญาตเด้อแบบ อืมอ่ะพี่
ถ้าถ้าตุ้มกินเป็นนะ
เป็น
เนาะ
อืม แต่เขาน้ำจิ้มไม่ถึงขนาดนี้หรอก
ตับเขาเรียกอะไร
เริ่ม
เนาะสามสิบกีบ
<laughs> อันนี้มันเด่นว่ะ
นะสามสิบกีบหรือ
เออ
พระกิริ้วเขาเรียกอะไร
ไม่รู้นะ
ที่บ้านเอาที่บ้านเลยที่บ้านแบบนี้เขาเรียกอะไร
ไม่ถูกไม่ได้อยู่บ้านนานแล้ว
นะโอ้นั่นเป็นคนกรุงเทพ
เออ
คนกรุงเทพ
ดิ
เออคนกรุงเทพไงก็บอกคนกรุงเทพแต่ว่า
เออ เกิดที่ตาตุม
บ้านเออเกิดที่ท่าตูม
เออแต่ตอนนี้เป็นคนกรุงเทพแล้ว
กรุงเทพ
อันนี้เรียกไม่ถูกนะพี่น้องเขมรได้ข่าวเสยมันมันสเกิลเหรอ
อ่าคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
อืมแต่เนี่ยเทลิมคือตับ ถูกเนาะ
นั่นแหละบอกบอก
อืม
บอกบอกคนที่บ้านน่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าไอ้ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยสามสิบกีบเนี่ย
อันนี้เรียกไม่ถูกนะเขมรผมยังไม่รู้เลย
ใช่ไหม เขาเรียกอะไร เอาไหมเนี่ย อ่าแบ่งกันแบ่งกันหมดแล้ว
แบงแบงแบง
โอ้ <laughs> นึกบอกว่าเอาเลยพี่อ่ะแบ่งกันแบ่งกันตับหวานหวาน กูเต็มมือตับหวานรีพี่น้องมันกรอบ อ่าเราสดเลย
ป่านนี้ เอฟ ซี น้องครูนะ อยากกินแน่เลย คือผมลืม
โอ้ไม่ได้ห่อแล้ว ลืมห่อตับ
อืม
แต่จริงๆเนี่ย ปลากิริวหรือสามสิบกีบเนี่ยหั่นยังสี่เนี่ยกรอบได้พี่น้อง นุ่ม เดี๋ยวคะนาเดี๋ยวคะนาจัดตรงนี้เลย
โคตรเข้าเลย
หมายถึงอะไร น้ำน้ำจิ้มนะนะนึกว่าน้ำจิ้ม
เหล้าตัวเนี้ย มันกินแล้ว
ยี่นี่คนกรุงเทพทำไมพูดแบบนี้
ขมาดก้นขแมรวด
ใช่เหรอ
อืม
ภาษากรุงเทพนะ
อืม
มะม่วงเขาเรียกอะไร
สบาย
อ่า
อืม สบาย
มะม่วงนะ
อืมอันนี้สเน็ค
Mango
ใช่ป่าวะ
แล้วแล้วแล้วบ้านนอกล่ะ
Mango
บ้านนอก
ก็สเน็คไงเนี่ย
ไม่ให้บ้านนอกแปลว่าสสสกราวไม่ใช่
เออวันนอกสอกราว
โอ้ยนี่ผมเป็นคนสุรินทร์นะ
เออ
ไม่ใช่คนกรุงเทพนะสสกราวอย่าพูดเยอะนะผมเข้าใจนะ หยอกหยอกได้พี่น้องนะ
งูเรียกอะไรอ่ะ
สเนก
งูสเน็ค
สเนก
เนี่ยเรียกอะไร
เสื้อ
สเน็ค
เชิ้ต เชิ้ต อันนี้เชิ้ต งู snake อันนี้เชิ้ต
โอ้ โอ้ ไปอยู่นอกนาแน่เลยรู้หมดเลยเนี่ย
ตอนนี้พี่น้อง ถ้าเป็นคำที่หยอกล้อกันบ่ได้ล้อเลียนผู้ใดนะครับ
อุ้ย
มาสนุกสนุก หยอกก็น้องเพิ่น บ่มีเจตนาสิ เขาเรียกอะไรนะเราไม่มีเจตนาล้อเลียน
อืม
เรามาเพื่อสร้างสร้างความบันเทิง บอกลา
เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์นะบ้านของครูด้วยแบบ
ไม่ไม่พูดภาษาที่บ้านด้วยบอกบอกเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วแค่นี้แหละ พูดพูดภาษาที่บ้านด้วยนะ
บ้านของครูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
พูดเป็นภาษาที่บ้าน เหมือนตอนตอนแรกอะจุกกาแม่บ้านปกโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียอ่าสวัสดีแล้วอันนี้เราจะลาเราเราพูดอะไรจะลา
ทำไมอ่ะ เขมรมันพูดยากนะกดไลค์กดแชร์เนี่ย
ไม่ไม่ต้องไลค์แชร์ก็ได้บอกเฮ้ย ก็แค่นี้นะเดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับอะไรเงี้ย
พี่พูดเถอะพูดไม่ค่อยเป็น
ไม่ใช่พูดภาษาเขมรน่ะ
มันพูดไม่ได้ผมไปอยู่กรุงเทพโดนแล้ว
โอ้บอกแล้วเป็นคนกรุงเทพเนี่ย
มา
บอกอยู่เยาวราชเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
มีนบุรี
เออเป็นคนเยาวราชนี่ เอาพี่น้องครับว่าน้องห้องมวลอย่างที่บอกนะครับบ่ได้ <laughs> บ่ได้มาล้อเลียนนะ เป็นเป็นคนสุรินทร์
อยู่กรุงเทพเออแต่ไปอยู่กรุงเทพโดน
น้องน้องเขยผมนี่คนสุรินทร์ผมกับคนสุรินทร์
อืม
เออผมอยู่รัตนบุรีนะ ไม่ใช่อยู่เยาวราชแต่นี่นี่เขาอยู่ท่าตูม
อย่าตุ้ม
สำเนียงสำเนียงท่าตูมจะแบบนี้ สำเนียงรัตนบุรีจะเป็นสำเนียงแบบผมนะครับกับว่าน้องห้องมวลก็ฝากถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ครับว่าที่เจอว่าว่าเราจะเจอบางสเบิร์ม
เออ
ไม่ใช่สเปิร์มนะสเบิร์ม
เออ
เราเจอกันครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เออครับสวัสดีครับ